นี่ สาธิตนี่ แนวตอนหำควายนี่ เชือกนี่ก็แต่โบราณพู้นเด้อนี่ ได้ 100 ปีแล้วเด้อ ได้ 100 ปีแล้ว ตั้งแต่สันนี่ก็ได้ 66 ปีแล้ว พ่อสันนี่ได้ 100 ปีแล้ว <laughs> นี่ เฮาก็ปลงไว้จั่งซี้ สมมุติว่านี่ ตั้งใหม่ก่อน นี่ สมมุติว่าอันนี้คือหำควายเนาะ เฮามัดไว้จั่งซี้แล้ว มัดไว้แล้วก็เงื้องขึ้น สมมุติว่าควายอยู่ทางนี้ ก็เอาหำมันป่อนไป ป่อนไปนี่ เอาเข้าไปใกล้ดากมันเด้ อันนี้ บาดนี้ก็รีดหำมันไป รีดหำมันมาจั่งซี้ อย่ามันถืกเด้อแตก หำแตกเด้ คันหำแตกก็ตาย หำคนก็แตกก็ตายเนาะ <laughs> คนอยากตอนก็ติดต่อมาเด้อ สิไปตอนให้ <laughs> เอานี่ใส่ เอานี่ใส่ อันหนึ่งไปไสล่ะคุณพ่อ <laughs> บาดนี้ก็เอานี่ใส่ นี่ใส่แบบนี้ ใส่แบบนี้ บาดนี้ก็สิมีไม้เด้ นี่ไม้ ไม้ตอนควายเด้นี่ หลมปั๊บ นี่ แต่กี้มันมีค้อนตอกสิ่วเนาะ ค้อนตอกสิ่วนี่สิใหญ่เด้ ค้อนตอกสิ่วนี่ มันสิเป็น หัวมันสิท่อพี้ล่ะ หัวค้อนตอกสิ่ว มันก็ด้ามมันก็ท่อนี่ล่ะ เพิ่นเฮ็ดดีๆ หรือว่าบายดี กำดีๆ กำดีๆ นี่ ตอกป๊กๆ นี่ ดีๆ <laughs> ไม้เพิ่นก็สิเอาลงมานี่ เอาใส่หนีบควายไว้ จับไว้ จับไว้ ผู้หนึ่งก็จับไว้ ตอกไป ป๊ก แฮงๆ ทื่นลงแฮงเด้พี่น้อง ทื่นป๊กลง ทื่นป๊กลง ป๊ก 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 บ่แม่นน้อยๆ เทื่อเด้อ ตอกนี่ ตอกนี่บ่น้อยๆ เทื่อเด้อนี่ ตอกแฮงคัก แฮงก็แฮงนี่ ตอกแฮง ตอกหม่อง ย่ำ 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 สี่เทื่อ ห้าเทื่อ แฮงๆ อันนี้หยับมา ห้าเทื่อ หกเทื่อพู้นล่ะ แฮงๆ หยับมา ตอกหยับไปหยับมา หยับไปหยับมา หยับมาหยับไปจั่งซี้ล่ะ ควายพู้นล่ะ มันเจ็บพู้นแหล้ว <laughs> เจ็บหำเนาะ บ่ว่าแต่ควายแต่คนนี่แม่นบ่ คันตอก คันตอนแม่นบ่ มันก็เจ็บหำตั๊วนี่ ตอนควาย วิธีตอนควาย ซุมื้อนี้ก็ตอนได้ นี่ ตอนได้คือกัน ซุมื้อนี้ แต่ว่าบ่มีผู้ไปตอนดอก ใจบ่ถึงคือผู้เฒ่าแต่กี้เนาะ แต่กี้ผู้เฒ่านี่ โอ้ย จิบๆ ส่ำนี่เพิ่น คันผู้ใดว่า พ่อใหญ่ไปตอนควายให้แหน่ เออ ไปเลย พอตอนแล้วควายได้ 2 ปี 3 ปี พอตอนแล้ว ย้านไปเซิงหมู่ มันบ่งาม เลยบ่อยากได้ ควายเจ้าของบ่งาม บ่อยากได้ ก็เลยอยากตอน อยากตอนก็นี่ล่ะ แนวตอน นี่ แนวตอนตั้งแต่ของมาลางพ่อเพิ่นเด้อ นี่ นี่ สาธิตให้เบิ่งอยู่นี่ นี่ล่ะ แนวตอนควายล่ะนี่ ไม้ยูงอย่างดีพุ้นเด้อ นี่เด้อ ไม้ดู่ นี่ ไม้ดู่ ไม้ยูง ไม้ยูง บ่อึดเนาะ แต่กี้เนาะ เพิ่นปั๊มจั่งใดเพิ่นก็แต่ปั๊มได้ บ่คือซุมื้อนี้แม่นบ่ ซุมื้อคันไปแตะต้องจั่งซี้มันก็บ่ได้แม่นบ่ เพิ่นว่า <coughs> เพิ่นว่า เชือกนี่ก็แต่พุ้นล่ะ แต่โบราณพุ้นล่ะ เชือกเส้นนี้ ได้อัน มันบ่โดนเด้ พ่อฉันก็ได้เกือบ 82 ปีพุ้น เพิ่นจั่งเสีย บาดนี้ฉันก็เกิดมาได้ เดี๋ยวนี้ก็ได้ 66 ปี สิโดนส่ำใด หมู่เจ้าว่า 82 ปีกับ 66 ปี พ่อฉันเกิดมา เพิ่นก็ตายไปแล้วล่ะ ก็อันนี้ก็ยังไว้ อันยังไว้ให้ลูกให้หลานเบิ่ง นี่ แนวตอนควายเพิ่นว่า เมี้ยนไว้ <coughs> เมี้ยนไว้ ยามเพิ่นสิตอนไปตอนเนาะ เพิ่นก็ผูก ผูกจั่งให้ดีล่ะนี่ ผูกส่วนนี้ ผูกไว้ให้มันดีๆ เพิ่นว่า ผูกดีๆ นี่ เพิ่นสิสวนไปสวนมา นี่ ผูกแบบนี้ ฮัดเข้าเด้ ฮัดเข้าดีๆ นี่ ฮัดเข้าแล้วก็เกี่ยว เกี่ยวจักให้ดีล่ะนี่ เกี่ยวหัวมันไว้ ผูกไว้ อันนี้ก็บ่รู้ว่าเพิ่นเอาส้นใดผูกแบบใด ก็บ่รู้คือกัน แต่ว่าไปยืนเบิ่ง บาดนี้ผูกจั่งซี้แล้วนี่ ไปนี่ หำควายแม่นบ่ เพิ่นก็ ขาควายมันสิเป็นจั่งซี้แม่นบ่ เพิ่นก็เอากวยกัน กวยกันจั่งซี้ ขาควาย กวยกันแล้วก็เอาเชือกมาผูก เชือกผูกนี่ล่ะ ผูกคือเฮาผูกอัน คือเฮาผูกอัน นี่ เห็นจั่งซี้ คือเฮาผูกหลักงามนี่ ก็เอาเกี่ยวลงนี่ เกี่ยวมา เกี่ยวมานี่ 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 เกี่ยวลงนี่ เกี่ยวมานี่ ให้มันดิ้นบ่ออกนะ มันดิ้นมันก็สิคาแม่นบ่ ให้มันดิ้นมันก็สิคา มันบ่ออก เทิงสี่ขาล่ะ ผูกใส่กัน ผูกใส่สองขาใส่กันจั่งซี้ มันก็ดิ้นบ่ได้ เห็นบ่ มันก็สิดิ้นอยู่จั่งซี้ <laughs> ไปยืนเบิ่งเพิ่นเฮ็ด เพิ่นก็หำมันเข้านี่ นี่ หำควาย ป้อนปั๊บเข้าไป เพิ่นก็รีดหำมันเข้าไป รีดเข้าไป อย่าให้มันถืกหำเด้ คันหำถืกหำแตกตายเด้ควาย แต่หำคนยังตายเนาะ คันหำแตกคือกันล่ะ ควายกับคนก็ได้ ก็เอาลิ่มนี่ใส่ เอาลิ่มใส่ กับลงไป ลิ่มนี่ใส่ทางนี้ กับลงไป อันนี้มันไม้ตอก อันนี้มันค้อนตอกสิ่วนี่ ค้อนตอกสิ่วบ่มีแล้ว สากกะเบือนี่ <laughs> ตอกป๊ก ป๊ก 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 นี่ นี่ตอกลงนี่ นำลงนี่ นี่นำลง เนี่ย นำลงแฮงแต่นี่หมดขี้หมดยันเพิ่นพุ้นดิ ไปยืนเบิ่ง ดึกลง ดึกลง ดึกลงนี่ หยับมา ดึกลงอีก ดึกลง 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 หยับมาอีก ดึกลง ดึกลง เนี่ย ว่า ตอนหำควายตะกี้เพิ่นสิ